ย้อนรอยเรื่องเล่า เรื่องรกแมว เรื่องนี้ย้อนกลับไปเมื่อ7 เดือนที่ผ่านมา เสเอ ได้เก็บรกแมวมาในช่วงที่แมวคลอดลูก และด้วยเหตุนี้เองทำให้ต้องเจอเหตุการณ์ชวนหลอนที่น่าติดตาม หลายคนเชื่อว่ารกแมวเป็นของดี และที่สำคัญยังเป็นของขลังจากธรรมชาติที่กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในปัจจุบัน นอกจากนี้ก็ยังมีความเชื่อกันอีกว่า ผู้ที่ได้ครอบครองรกแมวต้องเป็นผู้ที่มีบุญบารมี ซึ่งปกติเวลาที่แมวคลอดลูกมักจะไปคลอดในสถานที่ลับตาผู้คน ซึ่งเป็นผลให้คนส่วนใหญ่ไม่มีโอกาสได้เห็นรกแมวมากนัก และส่วนมากนั้นแม่แมวก็มักจะกินรกแมวตามสัญชาตญาณหลังจากคลอดลูกเสร็จแล้ว เพื่อเป็นอาหารบำรุงกำลังหลังคลอด แต่หากผู้ใดที่มีโอกาสพบเห็นรกแมว ผู้เชี่ยวชาญอธิบาย วิธีการบูชาไว้ดังนี้ 1. นำรกแมวไปคลุกกับผงขมิ้น เพื่อดับกลิ่นก่อน 2. นำไปผึ่งลมจนแห้งสนิท 3. นำกลับมาเลี่ยมใส่กรอบไว้บูชา แล้วก็มีข้อห้ามว่า ห้ามตัดแบ่งรกแมวเด็ดขาด และการบูชาก็สามารถพกติดตัว หรือเก็บไว้ที่บ้าน ร้านค้าก็ย่อมได้ นอกจากนี้ควรสวดคาถาบูชารกแมวพร้อมด้วย ว่ากันว่า หากผู้ใดที่บูชารกแมว จะทำให้ทำมาค้าขึ้น เรียกทรัพย์ ทั้งเมตตามหานิยม ทั้งเสน่ห์แก่ผู้พบเห็น ชนะการพนันขันต่อทุกประเภท ให้โชคลาภ เหมาะแก่การพกพา สำหรับผู้ที่ทำมาค้าขาย หรือหากินไม่ค่อยคล่อง การงานถดถอย ทำอะไรก็ติดขัด รวมถึงเป็นหนี้สิน การบูชาก็จะพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ ผู้ใหญ่จะรัก บริวารจะเชื่อฟัง ทำอะไรก็ไม่ติดขัด